โรงเรียนวัดหนองปลิง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนวัดหนองปลิง เครือข่ายเมืองสาม นกน้ำบึงบอระเพ็ด บริหารงานโดย นางสาวเบญญภา ฉัตรธนะปรีชา ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาววีรลักษณ์ งามเลิศ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 26 คน แบ่งเป็นผู้บริหาร 2 คน ข้าราชการครู 21 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ธุรการ 1 คน ช่างไฟฟ้า 1 คน และมีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 405 คน การประเมินเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ด้านที่ 1 ด้านงานวิชาการ โรงเรียนมีการประชุมชี้แจงผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมการก่อนเปิดภาคเรียน โดยมีการประชุมครูเพื่อเตรียมความพร้อม และการประชุมผู้ปกครอง เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารให้ผู้ปกครองรับทราบ โรงเรียนจัดทำคำสั่งมอบหมายการปฏิบัติงานการสอนของครู และบุคลากรทางการศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาฉบับปัจจุบัน โรงเรียนมีการรายงานผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรายบุคคล ปพ.6 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ให้แก่นักเรียนและผู้ปกครองทราบ โรงเรียนมีข้อมูลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% และดูแลนักเรียนเรื่องทุนยากจน โรงเรียนได้มีการดำเนินงานธุรการชั้นเรียนสมบูรณ์เป็นปัจจุบัน และมีการจัดป้ายประชาสัมพันธ์ บอร์ด มุมความรู้ที่เป็นปัจจุบัน โรงเรียนมีการจัดทำเว็บไซต์ แสดงข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาตามแนวทางนวัตกรรม 3E โรงเรียนมีแนวทางขับเคลื่อนการยกระดับผลการประเมินสมรรถนะนักเรียน พิซซ่า โรงเรียนมีการวิเคราะห์ผลการประเมิน และนำไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยมีการประชุม PLC เพื่อดำเนินการแก้ปัญหาในภาคเรียนที่ผ่านมา โรงเรียนมีการวิเคราะห์ และสรุปผลการดำเนินงานการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในภาคเรียนที่ผ่านมา เพื่อวางแผนการดำเนินงานในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนมีการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยใช้การวิจัยเป็นฐานในการพัฒนาผู้เรียน ทุกห้องเรียนมีตารางเรียนเป็นปัจจุบัน ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เป็นปัจจุบัน นักเรียนมีหนังสือ สมุด อุปกรณ์การเรียนพร้อมใช้งาน ด้านที่ 2 ด้านอาคารสถานที่ ห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้ เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน เสาธงมั่นคง แข็งแรง ธงชาติอยู่ในสภาพที่ดี มีประตูและรั้วโรงเรียนที่ปลอดภัย มีอาคารเรียน ห้องเรียน อาคารประกอบ รวมถึงประตูหน้าต่างมั่นคง แข็งแรง และปลอดภัย มีการปรับปรุง พัฒนาสนามกีฬา เครื่องเล่น สนามเด็กเล่นให้ปลอดภัย มีการพัฒนาห้องน้ำห้องส้วมให้พร้อมใช้งาน สะอาด ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ และมีจำนวนห้องน้ำเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีป้ายสัญลักษณ์บอกห้องน้ำชายหญิงที่ชัดเจน มีโรงอาหารที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ มีการจัดโรงอาหารให้มีที่นั่งเพียงพอ มีครูดูแลนักเรียนในช่วงรับประทานอาหารกลางวัน มีระบบไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้า สายไฟที่ปลอดภัย มีระบบน้ำประปาพร้อมใช้งานและมีความเพียงพอ โรงเรียนมีการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ที่จะเป็นพาหะนำโรคและสัตว์มีพิษ โรงเรียนมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตพร้อมใช้งานครอบคลุมทุกพื้นที่ ด้านที่ 3 ด้านความปลอดภัย มีการจัดครูทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยบริเวณหน้าประตูโรงเรียน ในช่วงเช้าและเย็น หน้าประตูโรงเรียนทั้งสองด้าน มีการตรวจสอบและคัดกรองบุคคลภายนอกที่เข้าและออกสถานศึกษา ทั้งในและนอกเวลาราชการ โดยให้มีการลงทะเบียนการมาติดต่อราชการ มีการจัดหาและนำกล้องวงจรปิด หรืออุปกรณ์เสริมสร้างความปลอดภัยต่างๆ มาใช้ในสถานศึกษา มีการจัดรายการอาหารกลางวันที่มีคุณค่าตามหลักโภชนาการ มีการจัดห้องพยาบาลให้มีเวชภัณฑ์ยา อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีเครื่องชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง โดยแบ่งตามช่วงชั้นในการเก็บดูแลเวชภัณฑ์ยา อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีการจัดจุดบริการน้ำดื่มที่สะอาด มีการควบคุมดูแลพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักเรียน มีเครือข่ายและสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อร่วมกันจัดเจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาความสงบ เรียบร้อย และความปลอดภัยของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษา โรงเรียนวัดหนองปลิง ขอขอบคุณค่ะ